ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ ลีออนเจมส์โพสต์ภาพคู่แข้งแชมป์ ยู สิบแปด ปีพรีเมียร์ลีกอังกฤษสังเกตที่กลางโลโก้ใหม่ของตัวเขาเองนะ โดยลีออนเจมส์แข้งเด็กสร้างของทางเลสเตอร์ซิตี้โพสต์ภาพคู่น้องชายนาธานเจมส์ที่เพิ่งจะไปจารึกประวัติศาสตร์ที่อังกฤษเป็นนักเตะไทยคนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษรุ่น ยู สิบแปด ปีได้ หลังมีส่วนสำคัญช่วยต้นสังกัดนะฮะบานทรี ยู สิบแปด ปี เอาชนะคู่แข่งนัชชิสตาพังงาดคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ซึ่งภาพนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นภาพคู่ที่พร้อมจะเล่นฟิตเนสเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แต่สังเกตที่กางเกงของลีออนพิสเจมส์นั้นไม่ใช่โลโก้ต้นสังกัดใหม่ของเขาหรือไม่นะ อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้หรือว่านะฮะนาธานเจมส์จะมาที่บุรีรัมย์หรือยังไงเนี่ย อันนี้ก็น่าลุ้นพอสมควร หรือว่ายืมกางเกงใครมาใส่ไหม อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ สุภโชคเปิดใจหมดเปลือกเมื่อต้องเหลือตัวเองอ่าเป็นนักเตะไทยคนเดียวในเจลีก หลังชนาธิปตัดสินใจกลับมาที่ประเทศไทยท่ามกลางกระแสข่าวชนาธิปสงกรสินกำลังจะปิดฉากในการเดินทางไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นมากกว่า หก ปีเต็ม หลังที่ไม่ได้รับโอกาสในจากทางโทรุโอนิกิบนถิ่นฟอนตาเร่และก็กำลังจะเปิดตัวคัมแบ็กไทยในเร็ววันนี้ล่าสุดทางสุภโชคสารชาติอีกหนึ่งนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้เปิดใจหลังถูกถามเมื่อต้องกลายเป็นนักเตะไทยเพียงแค่คนเดียวบนเวทีญี่ปุ่นแล้วในตอนนี้เริ่มที่คิดเห็นกันอย่างไรกันบ้างโดยสุภโชคนะฮะตอบถึงประเด็นดังกล่าวของชนาธิปนะว่าเหลือคนเดียวแล้วเหลือครับตอนนี้ก็ยังไม่ทราบอะไรที่แน่นอนครับไม่เป็นไรครับอันนั้นเป็นเรื่องของที่เขานะครับที่พี่เขาตัดสินใจก็ยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับส่วนตัวก็จะมุ่งเป้าไปที่ผลคัดผลที่ผลงานของตนเองต่อไปอย่างเดียวในครั้งนี้นั่นครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับสักวันสามคนนี้ลงชุดใหญ่สุพนัทโพสต์ภาพสามพี่น้องทีมชาติไทยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันโดยกันที่สุพนัทเหมือนตาเจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีวันเดอร์คิชของเมืองไทยโพสต์ภาพสามพี่น้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสุพนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาติและก็โชติกะเหมือนตาทั้งสามคนนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนที่ทางสุภโชคสารชาติจะมีภารกิจช่วยทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟีฟ่าเดย์ดวลไต้หวันฮ่องกงในอีกไม่กี่วันนี้โดยสามพี่น้องถือเป็นอนาคตสำคัญของทัพช้างศึกทีมชาติไทยอีกไม่นานแฟนบอลไทยจะได้เห็นและก็สามพี่น้องคนนี้ลงสนามพร้อมกันให้กับทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับโดยทางสุภโชคสารชาติเป็นแกนหลักสำคัญในแนวรุกให้กับทางทัพช้างศึกชุดนี้อย่างในตอนนี้และสุพนัทเหมือนตาก็เป็นกองหน้าแกนหลักสำคัญของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีและทีมชุดใหญ่ และโชติกะเหมือนตาปัจจุบันเป็นกองหลังคนสำคัญในแนวรับให้กับทางทีมชาติไทยชุด ยู สิบแปด ปีที่บิ๊กเนนเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ประกาศจะพาทีมชาติไทยชุดนี้ขึ้นท็อป สิบ ของเอเชียในอีก สาม ปีข้างหน้าให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้สามพี่น้องอยู่ด้วยกันนะฮะงานนี้ก็บันเทิงสิครับเรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ เอาได้ยังไงเมื่อแบบนี้ไทยมีลุ้นไหมเปิดสถิติพบกันหกครั้งทีมชาติไทยเยอรมันประเดิมเวทีโลกโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมลงสนามประเดิมแมตช์แรกรอบแบ่งกลุ่มสนามที่สองการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศบราซิลโดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะพบกับทีมชาติเยอรมนีทีมอันดับที่สิบสองของโลกในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายนเวลาตีสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยและจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ในครั้งนี้โดยสถิติที่พบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเยอรมนีพบกันหกครั้งหลังสุดปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะสามครั้งเยอรมันเอาชนะสามครั้งปี สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้เยอรมนีหนึ่งต่อสามเซตจากศึกเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยชนะเยอรมนีสามต่อหนึ่งเซตจากเนชั่นลีกปี สองพันสิบเก้า ไทยชนะเยอรมนีสามต่อศูนย์เซตจากเนชั่นลีกปี สองพันสิบแปด ไทยแพ้เยอรมนีสองต่อสามเซตจากเนชั่นลีกปี สองพันสิบเจ็ด ไทยแพ้เยอรมนีหนึ่งต่อสามเซตจากทางมองเทรสมาสเตอร์และปี สองพันสิบหก ไทยชนะเยอรมนีสามต่อหนึ่งเซตจากเวิลด์กลางปี เป็นว่างานนี้สถิติที่ พบกันหกล้านครั้งหลังสุดนะฮะไทยก็ชนะสามแพ้ไปสามเพราะฉะนั้นก็พอจะมีลุ้นอยู่บ้างในครั้งนี้ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับซนเฮิงมินกองหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ฝากข้อความถึงแฟนบอลชาวไทยโดยสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่อังเก้ปอสเทโกกูอดีตนายเก่าธีราทรบุญมาทันเตรียมนำทีมบุกไปเยือนเอเชียที่ประเทศไทยจะลงสนามพบกับทางสโมสรอาเลสเตอร์ซิตี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในศึกฟุตบอลอาเซียนทัวร์ สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้โดยทั้งนี้ซงฮึงมินกองหน้าตัวเก่งจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ฝากข้อความถึงแฟนบอลชาวไทยยืนยันตนพร้อมทำทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เยือนประเทศไทยอย่างแน่นอนแล้วเจอกันที่เมืองไทยนะโดยเขาได้บอกว่าสวัสดีครับผมซนฮึงมินนะครับในอาเซียนทัวร์ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะมีโอกาสได้ไปแข่งขันที่ออสเตรเลียไทยและก็สิงคโปร์โปรดติดตามและก็ให้กำลังใจในทีมของผมกันเยอะๆนะครับรีบไปซื้อบัตรกันเลยนะแล้วเจอกันที่เมืองไทยข้อความจากทางซนฮึงมินถึงแฟนบอลชาวไทยนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ มาดามแป้งตั้งชนาธิปสงกระสินเป็นกัปตันทีมชาติไทยลุยศึกฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้นะ โดยมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยแต่งตั้งเจ้าเจชนาธิปสงกระสินเป็นกัปตันอีกครั้งนำลูกทีมทำศึกฟีฟ่าเดย์โดยเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยชุดเดินทางมาให้กำลังใจพร้อมกับประชุมทีมหลังจากนักเตะ ยี่สิบสาม คนเดินทางมาครบกันแล้วโดยมาดามแป้งได้ประกาศแต่งตั้งชนาธิปสงกระสินเป็นกัปตันทีมชาติไทยกันอีกครั้งสำหรับทางทัพช้างศึกจะออกเดินทางไปไต้หวันในวันพรุ่งนี้ก่อนจะมีโปรแกรมลงเตะไต้หวันอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลกในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนที่สนามกีฬาแห่งชาติเกาสงเวลา สิบแปดนาฬิกาและก็ฮ่องกงทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ของโลกวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่สนามฮ่องกงสเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง ยิงสดทั้งสองเกมในครั้งนี้ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ อุลซานฮุนไดออกโรงแล้วแถลงขอโทษศศลักษณ์พร้อมเตรียมตั้งกรรมการสอบสวนในครั้งนี้ โดยสโมสรอุลซานฮุนไดออกแถลงการขอโทษถึงความการแสดงความคิดเห็นของปาร์คยองอูเตรียมพร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบวินัยจากประเด็นร้อนที่มีนักเตะชาวเกาหลีใต้อย่างปาร์คยองอูลีคยองซูและก็อีมยองแจนักเตะของอุลซานฮุนไดแสดงความคิดเห็นสอบเป็นทางที่เหยียดผิวและเชื้อชาติของศศลักษณ์ไหประโคนแข้งบุรีรัมย์นักเตะจากทางอาเซียนล่าสุดสโมสรอุลซานฮุนไดออกมาแถลงการขอโทษถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่าทางอุลซานฮุนไดต้องขอโทษต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อผู้ที่เกี่ยวข้องและแฟนๆสำหรับคำพูดและการกระทำที่ไม่เหมาะสมของนักเตะคนนี้โดยอุลซานฮุนไดจะจัดคณะกรรมการวินัยสืบสวนในเร็ววันนี้และหามาตรฐานเพื่อป้องกันจะไม่ให้เกิดซ้ำเช่นการฝึกอบรมสมาชิกทุกคนในทีมรายละเอียดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้เล่นและก็ทางเจ้าหน้าที่ของทางอุลซานฮุนไดได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมบนสื่อสังคมออนไลน์โดยอุลซานฮุนไดจะดำเนินการตามมาตรการดังต่อไปนี้เริ่มจากหนึ่งนะฮะอุลซานฮุนไดจะดำเนินการฝึกอบรมเพื่อขจัดการแบ่งแยกทุกรูปแบบสำหรับทางสมาชิกจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ สอง อุลซานฮุนไดต้องขอโทษหรือว่าขออภัยต่อผู้เล่นศศลักษณ์ไหประโคนและก็ทางเจ้าหน้าที่ที่กล่าวถึงในสถานการณ์แบบนี้ สาม อุลซานฮุนไดจะจัดคณะกรรมการสอบสวนโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อสืบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดยิบและดำเนินการทางวินัยต่อไปซึ่งทางนี้อุลซานฮุนไดรู้สึกนะฮะรับผิดชอบต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้เล่นและเราเองก็อยากจะขอโทษอีกครั้งต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อกับที่เกี่ยวข้องกับแฟนๆในครั้งนี้นั่นครับผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้เละตุ้มเป๊ะอย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ